สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ VIP นะ ประจำวันที่ 16 เมษายน ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 8 กับ 1 เราจับ 5 กับ 8 ให้เด้อ 50 51 52 57 58 80 81 82 85 87 ถ้า 2 ก็ 20 21 25 27 28 นะ 1 ก็ 10 11 13 15 17 18 251 851 281 751 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ751 หรือ 715 ก็ได้นะ ต่อไปบ่าย 7 กับ 0 8 กับ 1 เราจับ 7 กับ 1 ให้เด้อ 70 71 73 72 73 75 78 นะ 10 12 13 15 17 18 นะคะ 378 783 381 170 เนาะเราเขียนกลับกันนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็ 70 กับ 81 เนาะ 80 ก็ 71 เลขคู่เลขคี่เด้อ 173 175 179 280 480 680 อย่างนี้ก็ได้เนาะ8 กับ 1 มาเหมือนกันเด้อต่างกัน 7 กับ 0 2 กับ 5 นะ เช้ากับบ่ายนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อโชคดีกันทุกคนนะคะ8 กับ 1 มาเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ